ครับผมครับครับสวัสดีครับวันนี้เราจะ มาดูวิธีการทำ จอมปลวกเทียมนะครับ หรือว่าทำแบบเพอร์มาคัลเจอร์นะครับเนาะนี่เขาจะทำแบบเป็นจั้นๆนี้นะครับ นี่ครับทำเป็นจั้นๆ เพื่อจะให้เรียกปลวกขึ้นมากินนะครับเนาะ กินเศษไม้นะครับนี่ครับกล่องลัง ต้องใจกล่องเบียร์จ้างนะครับ ดอกเฮ็ดถึงจะดอกใหญ่นี่นะครับ <laughs> ถ้าผมถ้ามีกระดาษก็ไปซื้อเบียร์มาสักลัง แล้วก็เอากล่องกล่องมาเนี่ยครับคือปลวกกินครับนี่เป็นการลงทุนหน่อยนะครับเนาะ ครับนี่ครับเอาก็วางนี่ หัวเจือหนึ่งขวด ก็ต่อน้ำ สามลิตรนะครับ ลดลาดตรงนี้เลยครับนี่เอาเอาดินใส่เลยด้วยลูกนี่นะครับ นี่เจ้านี่เฮ็ดยังไม่เคยออกนะครับ เราจะลดลาดเข้าไปเราเจอจะให้ ปลวกขึ้นมากินนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้เดือนออกแล้วนะครับเหมาะสำหรับการ เพาะเห็ดนะครับเนาะ วันนี้ขึ้นกี่คำแล้วนี่น่าจะสามคำสี่คำแล้วนะครับ ครับกินมัน กินเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วครับ
อ๋อกินได้ใจยิบหายเลย
นี่นะครับเนาะนี่ก็ฮดลาดบเวทนี่เลย นี่นะครับฮดไปเลยเสียงจ้นๆนี่นะครับ ถามผมว่าแย่ยากก็ก็ไม่ยากนะครับ ปื้นก็บงก็ซางก็ไผ่นี่นะครับก็ไผ่นี่นะครับ นี่ลดกันเผาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอามากล่องกล่องไว้เนี่ย เอาฮดไปเลยครับ นะเอาเอาเป็นห้องไปเลยตอนนี้กำลังจะสร้างแบบ หกดอกนานะครับเราดูกินมันหรอ เละ
เฮ้ยใครกู
ครับนี่นะครับ นี่ครับลดลดลาดไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพื่อจะสร้างฟีโรโมนของมัน เอาตากล้องขยับมาให้หน่อยได้จะลดตัวนี้หน่อยนี่ครับ ลดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้ ปลวกมันขึ้นมากินก็บงก็สางนี่นะครับใบไผ่นะครับใบไผ่จะเป็น อาหารที่ปลวกชอบมากสุดนะครับ นี่ ลดไปเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับที่ผมบอกว่า ครับ อันนี้กับรอเวลานะครับ อาจจะใช้เวลาสามเดือนหกเดือนขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศนะครับเนาะการสร้างอาณาจักรของปลวกตัวนี้นะครับเนาะขออย่างเดียว ห้ามไปเยอะใกล้บ้านนะครับเราปลวกจะกินบ้านของท่านนะครับเนาะคงจะฝากคลิป เหมาะไว้เพียงตัวอี้นะครับเนาะครับนี่การยืมปลวกสร้างอาชีพนะครับ จากผมครูเจี๊ยบ พารวยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ